วันนี้วันนี้เปิดคลิปที่ร้านนะครับทุกคน นะครับ ปัญหา Word Word เข้าไม่ได้ครับ Office มันอัปเดต ล่าสุดเข้าไม่ได้ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่ได้นะครับทุกคน ปึ๊บวิธีแก้ เชื่อมเน็ตที่เรียบร้อยครับ เอาเน็ตแรงที่สุด เอาเน็ตแรงที่สุดนะครับทุกคน ถ้าเน็ตไม่แรงมันจะใช้เวลานานมาก เก้าศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ copy ในไว้ในข้อมูลครับ นะครับ แก้ ปึ๊บ คัดลอกตัวนี้นะครับทุกคน คัดลอกตัวนี้ จะเลือก start พิมพ์ command command prompt แล้วเลือก run administrator นะครับ ถ้าไม่เลือกตัวนี้มันจะไม่รันให้นะครับ วางลงไป enter แล้วก็ copy อันที่สอง ตัวนี้คลิกขวาปุ๊บมันก็จะวางให้ครับ ก็กด enter รอสักครู่ครับ รอสักครู่ครับทุกคน เอาอีกรอบนึงครับ ไม่มาหรือจะมานี่ไงมาแล้วครับ นี่ครับ รอให้มันรันจนเสร็จ รอให้รันจนเสร็จ เดี๋ยวมันก็ใช้งานได้ครับทุกคน นี่ครับ น่าจะแก้ปัญหาได้ถาวร ปกติลงใหม่ก็ใช้ได้สองสามวันก็เป็นอีกครับทุกคน นี่ครับ
เขามาสอนจะเอาเรา
ทางหัวมัน นี่ครับทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ